เบิง่งตัวจอดเบิ่งสภาพห้างแห้งอีลีเอามาจังซื้อเลยเบิง่งขาดเบลละพลาสมกจักปินบบปินกับโบหโแต่ว่าตอนนี้ห้แต่ว่าไฟบกเขา่าเสียปลั๊กกับมิจิลีอยู่ อันนี้มันสายเพลนโมดิฟายมาขาดแล้วมันต่อทั้งเทิงเนี่ยเบิงจากลายมันขึ้นมาทั้งเทิงนำมาหาไดอโอดบิดิเล็กตรฟายค่อยกะมางออกมาก,มกวดเบิงเบิงต้นทมิดกับชิวัตไเดอโอดก่อน วาดโอดมันสอดหรือว่ามันขาดบอก็ตั้งยานวัดใส่ใส่วดดัดโดโอดมันจะขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างทางหนึ่งมันจะมีไฟตกคอมอันนี้ถือว่าดีโอดยังดีอันนี้มันเดโอด ต่อมามันจะวัด i g b t บวัดเบรงวัดเบิงในนี้สอดแล้วขึ้นสูนๆแบบนี้อันนี้มันอันที่สองอันนี้ก็สอดคื้นกันสอดแล้ว สอดบอสองัวเลยคอยกระชีทอดออกมาวัดเบิงข้างนอกว่ามันสอดจักอันสนหลายมันก็จะสอดสองอัน หลังจากหันน็อตทั้งรวมแล้วแล้วกับมาหันน็อตทั้งเทิงอันนี้ในแมนแผ่นกัน้นบ่ให้ซิงสองแผ่นมาติดกันมันเป็นไฟสองหัวแบบติดกันบ่ได้กยอดฟักลงไปน้อยหนึ่งแล้วก็เอาตะกัวมาจี้ จู้ดไปโหดมาแล้วก็ดึงออกเลยพยายามให้ตะกวัวมันละลายเบอรสามขามันจะยากแน่ออกมาแล้วอันหนึ่งยง่งอันที่สอง เติมตะกั่วไปน่อยหนึ่งเพื่อให้ตะกั่วมันอ่อนต่อมาก็เติมฝักเติมฝักกล้ดก็ใ่แบบเก่าเอาปลายคนจอดจี้กัดลากเลยลากไปลากมาคนจอดก็ได้กดไว้ในมันห้อนแหง้ง ออกมาแล้วหลังจากนั้นเขาจะมาวัดเบิง่งวัดเบิ่งทั้งสองอันเลยว่ามันสอดเบิดสองอันเทบอกัก็ตั้งสัยงานวัดไดโอดคือเก่าก็จะวัดค่าคอลเลกเตอร์กับอีมิเตอร์วัดซับไปซับมาแบบวได,ดโอดอันนี้มันสอดเบิ่งตัวที่สองก็สอดคลกัน ทีอว่าซั์บทสองอันเลยเบิงเบอร์มันเบอร์ c 0 N 4 0 N P F D อันนี้มันสายจ้ำที่ว่ามันรูดเข้าก็ต่อแล้ว ต่อใส่กับขาดดโอดบิดเลยเอาสายไฟมาต่อใส่ใส่ตัเกาวถอดออกว<น>ันนี้ค่อยกรสีล้องไฟเบิ่งเอาสาปักเสียบ ใส่ปลั๊กเสียบไฟ AC มาคีบไซบอลไฟเข่าไฟสองร้อยสาวเข่าแล้วค่อยกัสเสียบปลั๊กตอนนี้ก็เสียบปลั๊กไปและสังเกตเบิ้งมีดอกไฟสถานะมันหงติดขึ้นมาแสดงว่าวงจรไฟสุดที่สองเช็ดเรียกแล้ว ไกระสสีบัดไฟสั้สีวนเบิงไฟสั้สีวนออกมันเป็น6วนวันนี้สีบัดเบิงไฟตกค่อมขากเกตของ i g b t มันจะได้0.25วนแนวนี้ถือว่าปกติ อีกเบื้องหนึ่งก็ต้องได้ศูนย์อห้าขึ้กันถ้ามันต่างกันถือว่าผิดปกตอนนิอันนี้มันออกไฟลบเป็นไฟลบศูนย์จุถือว่าปกติเนี่น,นี้ถือว่าได้แล้ว ี่มันอะไรเทว่าเสียมาใส่เป็นเบอร์เดียวกันเบอร์สี่สิบหกคือกันวันนี้สิมาวัดเบ่งตัวที่มันดีตั้งงานวัดเดียวอดก็จะวัดระวางขาซีกับขาอีวัดแบบเดียวอดเลยมันจะมีไฟต,ตกค่อมอีกข้างหนึ่งจะบ่มีไฟต,ตกคอม แบบนี้เลยถืีว่าด,ดีตัวนี้อันนี้มันตัวที่ซื้อมาใหม่มันจะวัดข้างหนึ่งได้ข้างหนึ่งเจ้าวัดบัตรได,ดวยหรือว่าวัดขึข้นข้างบ่กขึ้นข้างอันนี้มันตัวที่มันสอดมันจะเป็นศูนย์บรเลยอ่านค่าบเลย ่อไปก็สิประกอบประกอบแล้วก็เสียมาลองไฟเบิงงคือเกา่า วันนี้ก็ประกอบกแล้วล่ะก็ใส่จำไฟเอซมาต่อใส่ต่อใส่แล้ว,ลวเราก็เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้ววันนี้วัดไฟ วัดไฟออกวัดไฟออกได้ห้าสิบห้าโวลต์ตัวน้อยมันจะได้ประมาณห้าสิบห้าโวลต์ถ้าตัวใหญ่จะได้ประมาณแปดสิบโวลต์ต่อไปกัมะเบิงสวิชก สวีกมันลอยคือสิแมนเจ้าของมันใส่งานหลายโพดสวีกเพกัสิีทอดออกแล้วหาตัวใหม่มาใส่ mm hmm. กาวตะลับลบิดแปรงงัดดึงออกมาเลย เป็นจํำค่อนข้างจะแน่นรกใส่ตะลบิดแปะจิ้มงัดงัดออกมาอันนี้มันสวิกใหม่ทีว่าค่อยซอกซื้อมาเสียมาเปลี่ยนใส่อันนี้ตัวใหม่ต่อใส่เก่ามันเข้าไป เบ่งจำมันจากหลมกันนีบเข้าให้ไไมันแน่นเพื่อให้ไฟมันแรนดีเวลาจอดมันจังแหงก็เสียบต่อเข้าไปหลังจะน่ากระเมยียนสายเอามือกดเข้าไปเลยเจยบ็บปรับ หลังจากใส่สวิกแล้วค่อยกับประกอบแล้วบัดนี้มาเบิ่ทั้างหน้ามันมาเบิ่ทั้างหน้าสังเกตว่ารบอลลมมันหักมันปราโบลบ่ได้ปาก,กระเสบ่ได้ค่ยกระเสีเปลี่ยนตัวใหม่เซียวีอาร์ตัวใหม่มาเปลี่ยนใส่ ตกเก่านี่หันออกทิมอันนี้มันตกเก่าเบิงง่ามันมันเขียนวันหนึ่งศูนย์สองไปวันหนึ่งเคแล้วก็เสากตใไม่มาละ ตัวไม้ก็เป็นค่าบ1 0 2 1 k คือเคกันแต่ว่าห้อมห่างมันจะต่างกันแน่แต่ว่าค่าคือกันแล้วค่อยก็จอดสายเรียบร้อยละจอดสายเรียบร้อยแล้วก็สีหันใส่ หันใส่จับนอ็อตครังเนี่อันนี้มันจับนอ็อตแล้วล่ะแล้วก็ต่อสายจัำเข้าไป กทีว่าแล้วบันนี้ก็สิีเสียปักเสียบปักเปิดเบิงเปิดเบิงแล้วพัดลมกระปินแล้วก็นานนี้กับวัดไฟออกละนี่พัดลมปิน ข็าการจะซ่อมทำนี้ที่เหลือให้เจ้าของเครื่องเพิ่นไปโมนิฟายเอาเพื่นสีดัดแปลงวิธีจอดจนนังไดกะสุดแล้วแต่เพิ่นข็ก็ซ่อมได้เลยครับ